ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันในเรื่องของเกมอีกเช่นเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับขั้นตอนการดูแลทำความสะอาด body ตัวเครื่องในแบบฉบับของผมนะครับซึ่งก็มีเพื่อนๆหลายคนทักมาถามนะครับเกี่ยวกับการดูแลทำความสะอาดตัวเครื่องนะครับว่าผมมีวิธียังไงบ้างนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาตัวไหนในการทำความสะอาด body นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยผมจะแนะนำนะครับเป็นน้ำยาตัวนี้นะครับเป็น Stay Clean นะครับน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์นะครับขจัดคราบต่างๆได้ดีมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ไม่ต้องกลัวที่ว่ามันจะมีผลต่อตัวเครื่องด้วยคือมีเพื่อนๆหลายคนกังวลว่าถ้าใช้แล้วเนี่ยมันจะมีผลต่อ body ไหมสีมันจะหลุดไหมเครื่องจะมีรอยด่างไหมอันนี้ไม่มีนะครับผมใช้ขัดมาเป็นร้อยเครื่องแล้วนะครับทำความสะอาดได้ดีมากคราบหนักๆนี่ออกแทบหมดเลยนะครับคือเครื่องจักรดูแบบโทรมๆแบบซีดๆเนี่ยกลับมาเงางามเลยนะแล้วก็ที่สำคัญเลยมันไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะครับเพื่อนๆคือน้ำยาตัวนี้เนี่ยผมก็จะใช้ทำความสะอาดทั้งตัวเครื่องแล้วก็ตัวจอยนะครับส่วนแผ่นเนี่ยผมจะใช้อีกแบบนึงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำให้ดูนะครับแต่ว่าผมไม่ได้มาทำความสะอาดตัวเครื่องด้านในนะครับผมต้องแจ้งก่อนผมจะมาแนะนำวิธีการปัดฝุ่นหรือว่าการดูแลความสะอาดภายนอกนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าผมทุกครั้งเนี่ยที่ผมรับเครื่องเข้ามาเนี่ยก่อนที่ผมจะโพสต์ขายหรือว่าก่อนที่ผมจะส่งให้ลูกค้าเนี่ยผมมีขั้นตอนการทำความสะอาดยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับอ่าครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่าลงน้ำยาให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือผ้าหนึ่งผืนนะครับโทษทีนะครับผ้าอาจจะเก่านิดนึงคือผ้าผืนนี้เนี่ยผ่านการเช็ดมาเป็นร้อยๆเครื่องแล้วนะครับแล้วก็แปรงหนึ่งอันนะครับแปรงในที่นี้นะครับเพื่อนๆจะใช้เป็นแปรงสีฟันก็ได้นะครับหรือว่าเป็นแปรงแบบไหนก็ได้นะครับที่เป็นขนไม่แข็งมากนะครับอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ปัดฝุ่นตามซอกนะครับส่วนตัวน้ำยานะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะลงน้ำยาให้เพื่อนๆดูเลย อันนี้ผมจะเช็ดกับตัวเครื่องเลยนะครับ อ่าก็แตะน้ำยาลงไปนะครับใช้เยอะใช้น้อยก็แล้วแต่ปริมาณนะครับเนี่ยครับพอลงไปแล้วจุดหนึ่งเราก็พยายาม เช็ดนะครับให้มันทั่วนะครับซึ่งถ้าตัวเครื่องมีคราบขาวๆหรือว่าคราบสกปรกอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยถ้าดูอย่างนี้มันจะยังดูเป็นอ่าด่างๆเพราะว่าน้ำยามันยังไม่แห้งนะครับเพื่อนๆเราเช็ดไปได้เลยครับไม่ต้องกังวลครับอันนี้ผมการันตีนะครับเพราะว่านี้ผมก็ลงตัวเครื่องให้ดูเลย นี่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่บางทีเพื่อนๆเล่นกันแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลความสะอาดนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆบางทีนะครับมันจะมีเม็ดฝุ่นนะครับที่เข้ามาเกาะบนนี้นะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยวัสดุมันจะเป็นผิวหยาบใช่ไหมมันจะมีเม็ดฝุ่นเช็ดยังไงก็เช็ดไม่ออกวิธีการแงะมันนะครับให้หาไม้แหลมนะครับหรือไม้จิ้มฟันนะครับเอามาสะกิดเม็ดฝุ่นบนตัวเครื่องก่อนนะครับแล้วค่อยเอา น้ำยาตัวนี้ลงนะครับเนี่ยครับการใช้งานการเช็ดนะครับก็ไม่ยุ่งยากเลย เช็ดให้ทั่วนะครับเช็ดให้ทั่วเครื่องเลยนะครับเวลาเงามันจะได้เงาเสมอกันนะครับตัวเครื่องนะครับรอบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านใต้ด้านหน้านะครับ ผมใช้น้ำยาตัวนี้หมดนะครับรวมไปถึงจอยด้วยนะครับ ในส่วนของจอยนะครับผมก็ใช้น้ำยาตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าเครื่องนี้นะครับค่อนข้างที่จะสะอาดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมจะทำให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับว่าเวลาเราลงน้ำยาไปเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะครับว่าเครื่องจะมี ผลเสียอะไรตามมาหรือเปล่าว่าสีมันจะหลุดสีมันจะด่างหรือเปล่านะครับตรงจุดนี้เนี่ยเพื่อนๆสบายใจได้เลยนะครับ นี่นะครับเครื่องก็จะเงางามเหมือนใหม่เลยนะผมบอกเลยนะพอเวลาน้ำยามันแห้งเข้าที่เนี่ย ตัวเครื่องก็ค่อนข้างที่จะแบบสวยเลยจากดูซีดๆเก่าๆหมองๆนี่ใหม่กิ๊บเลยนะครับ เนี่ยนะครับโอเคก็จะใช้งานประมาณนี้เนี่ยเพื่อนๆลองดู นะครับเพราะว่ามีหลายคนเหมือนกันนะครับถามว่าผมใช้น้ำยาอะไรนะครับในการดูแลตัวเครื่องภายนอกนะครับแต่ถ้าเครื่องของใครฝุ่นเยอะมากเนี่ยที่ต้องแกะเครื่องอันนี้ผมแนะนำให้ส่งช่างดีกว่านะ อันนี้ผมจะแนะนำให้ส่งช่างนะครับอันนี้ก็คือว่าการดูแลภายนอกเฉยๆนะครับที่ผมเอามาแนะนำนะครับก็เช็ดได้ทั่วนะครับแล้วก็ในส่วนของไม้นะครับที่ผมเอามาด้วยเนี่ยอ่าก็คือบางเครื่องนะครับส่วนใหญ่นะครับมักจะมีฝุ่นเกาะตามซอกนี้นะครับแล้วก็เขี่ยๆปัดๆออกอันนี้ผมไม่แนะนำให้เป่านะเพราะว่าถ้าเป่าฝุ่นเข้าไปเนี่ยถ้าเป่าฝุ่นเนี่ยฝุ่นมันจะเข้าไปข้างในนะครับมันจะยิ่งทำให้ตัวเครื่องด้านในเนี่ยมีฝุ่นเยอะนะครับผมจะใช้วิธีเนี่ยครับประมาณนี้อ่าเช็ดอ่าปัดๆเอานะครับรอบๆนะครับตามรูต่างๆนะครับ เนี่ยครับผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับวิธี การทำความสะอาดของผมนะครับก่อนที่จะโพสต์ขายหรือว่าก่อนที่จะส่งเครื่องให้ลูกค้าเนี่ยผมดูแลความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะครับสบายใจได้นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับใช้งานไม่ยุ่งยากเลย นี่นะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ถ้ามีฝุ่นอยู่ตามซอกนี้เยอะๆนะครับผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำการเอาเครื่องเป่าหรือว่า ใช้ปากเราเป่าเพื่อให้ฝุ่นออกนะถ้าเราเป่าอ่ะฝุ่นมันจะยิ่งดันเข้าไปข้างในนะครับผมแนะนำให้หาแปรงนะครับหรือว่าแปรงสีฟันก็ได้ครับมาขัดเอาอันนี้เดี๋ยวพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยตัวเครื่องก็จะเงาสวยเลยนะครับ อ่าอันนี้มันยังแห้งไม่ดีนะครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวพอแห้งก็จะเงาสวยเลย แล้วก็ในส่วนของจอยก็เหมือนกันนะครับในส่วนของจอยนะครับผมก็จะใช้น้ำยาตัวเดียวกันนะครับทำความสะอาด นี่นะครับ ลงน้ำยาได้เลยนะครับเพื่อนๆในส่วนของจอย เราลงน้ำยาตัวเครื่องได้เลย อ่า เช็ดแล้วมันก็จะเงาดูใหม่ดูอะไรเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้แล้วก็ส่วนของจอยนะครับที่อยากให้เพื่อนๆดูแลความสะอาดเป็นพิเศษนะครับก็จะเป็นตรงตามร่องนะครับตามร่องตรงนี้นะครับเพื่อนๆลองสังเกตจอยตัวเองดูนะครับบางทีมันจะมีขี้ไคลนะครับหรือว่าเศษฝุ่นต่างๆไปอุดเนี่ยมันดูสกปรกนะครับผมจะใช้ไม้แหลมนะครับหรือไม้จิ้มฟันนะครับเซาะๆตามร่องออกบางทีเราเซาะออกมาเนี่ยแบบโอ้โหออกมาแบบค่อนข้างที่จะสกปรกเลยนะเพราะว่าขี้มือเราอะเวลาเราเล่นเพื่อนๆนึกออกปะ เนี่ยครับผมแนะนำให้ขยันเอาเอาไม้แหลมนะครับซ้อๆตามร่องนี้หน่อยนะครับเพราะว่ามันจะชอบมี เศษฝุ่นเศษขี้มือขี้ไคลนะครับเข้าไปอุดจริงๆมันก็ไม่มีผลอะไรหรอกนะแต่ว่ามันสกปรกครับมันเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคเลยแหละตรงเนี้ย ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ ทำความสะอาดตัวเครื่องขออภัยในความเก่าของผ้านะครับเพราะว่าผ้าผืนนี้นะครับผ่านการเช็ดมาเป็นร้อยๆเครื่องแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับการทำความสะอาดตัวเครื่องของผมแล้วก็ในส่วนของแผ่นนะครับอ่าแผ่นแผ่นจะใช้เป็นอีกแบบนึงนะครับอันนี้ในส่วนของแผ่นเกมนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือผ้าแต่ผ้าในที่นี้เราอย่าไปใช้ผ้ามีขนนะครับผ้ามีขนแบบนี้ไม่ได้นะครับผมจะใช้เป็นผ้าอย่างนี้ หรือว่าเป็นผ้าเช็ดเลนส์แว่นผ้าเช็ดกระจกอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเอาผ้ามีขนมาเช็ดตัวแผ่นเนี่ยแผ่นจะเป็นขนแมวเลยนะทันที เนี่ยครับ ผมจะใช้เป็นผ้าตัวนี้นะครับเป็นผ้าสำหรับเช็ดแว่นนะครับผ้าตัวนี้แล้วก็จะใช้เป็นน้ำยาทำความสะอาดเลนส์แว่นนะครับเราก็ฉีดลงไปได้เลย อันนี้นะครับใครใช้วิธีแบบไหนก็มาแชร์ๆกันได้นะแต่คืออันนี้ผมแจ้งไว้แล้วว่าในแบบฉบับของผมนะครับผมจะใช้แบบนี้มาตลอดนะครับเราไม่ต้องไปฉีดเยอะมากนะครับน้ำบนแผ่น เนี่ยครับแต่ถ้าว่าแผ่นไม่ค่อยมีรอยก็ไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดมันนะแต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ผ้าแบบนี้นะถ้าผ้ามีขนเวลาเช็ดเนี่ยมันจะเป็นรอยขนแมวนะครับมันจะเป็นรอยขีดข่วนได้ง่ายนะครับผ้านี้ผมเปลี่ยนบ่อยนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งผมก็จะเปลี่ยนทีละถ้าว่ามันเริ่มเก่าเริ่มมีขนนะครับ แล้วก็ถูๆไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะใช้งานได้ละ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของการทำความสะอาดแผ่นของผมนะครับยังไงเพื่อนๆทำความสะอาดใช้น้ำยาตัวไหนกันอยู่ก็ลองมาแบ่งปันได้นะเผื่อผมได้ไปเอามาลองมั่งเผื่อมันอาจจะดีกว่านะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ